เริ่มเรื่องมามีชาย3คนกำลังวางแผนที่จะก่อการร้ายด้วยเหตุผลที่ว่าสังคมมองพวกเขาไร้ค่าและการวางแผนในครั้งนี้มันเป็นการวางแผนครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเขาการประชุมมันเกิดขึ้นณสวนสาธารณะณห้องน้ำแต่ช่างมันเถอะเพราะว่ามันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วผู้ก่อการร้ายวางแผนและประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเขาเดินออกมาจากห้องน้ำเรียกว่าห้องประชุมดีกว่ามันจะดูยิ่งใหญ่กว่าตอนที่พวกเขากำลังเดินออกมานั้นไซตามะที่กำลังไปขี้อยู่ก็ออกมาพอดีและพวกมันก็เข้าใจว่าไซตามะเป็นอีกหนึ่งผู้ร่วมองค์กรนั่นเองพวกมันเลยแนะนำตัวเพื่อให้ไซตามะได้รู้จักพวกเขา ฉันชื่อเฟรมจะใช้พลังไฟของฉันในการทำลายกุญแจฉันชื่อชิลเวอร์จะใช้น้ำแข็งวางกับดักฉันคนรักสัตว์จะให้สัตว์แบกของออกไป เมื่อสามผู้ก่อการร้ายแนะนำตัวเสร็จไซตามะก็และก็งงว่าพวกนี้พูดอะไรกันอยู่ มันทำให้ผู้ก่อการร้ายตกใจและเข้าใจทันทีว่าไซตามะไม่ใช่พวกเดียวกับมันพวกผู้ก่อการร้ายเลยถามไปว่าแกเป็นใครส่วนทางด้านไซตามะก็แนะนำตัวและบอกว่าตัวเองนั้นเป็นฮีโร่ผู้ก่อการร้ายทั้ง3คนถึงกับงงแดกเลยทีเดียว แต่ด้วยที่ไซตามะรู้แผนการรู้หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจรู้แผนการของพวกมันพวกมันเลยปล่อยไซตามะไปไม่ได้เลยคิดจะจัดการกับไซตามะเพื่อปิดปาก และถือเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ทดลองความสามารถของพวกเขาเองด้วยการวิเคราะห์จากบุคลิกภายนอกไซตามะน่าจะเป็นฮีโร่ในระดับคลาสต่ำๆและดูไม่มีพิษมีภัยสำหรับพวกเขาในช่วงจังหวะที่ไซตามะไม่ทันจะตั้งตัวพวกมันก็เริ่มลงมือทันที เมื่อพลังไฟทำอะไรไซตามะไม่ได้คนที่สองใช้พลังน้ำแข็งในการจัดการกับไซตามะ แต่ไซตามะนั้นก็สามารถต้านทานพลังน้ำแข็งได้คนที่สามก็เริ่มลงมือด้วยการเรียกสัตว์ร้ายเข้ามาโจมตีไซตามะ แต่ไซตามะก็สามารถยืนหยัดอยู่ได้ผู้ก่อการร้ายทั้ง3คนเห็นท่าไม่ดีเริ่มการโจมตีใหม่อีกรอบหนึ่งคราวนี้เอาให้หนักหน่วงกว่าเดิมอลังการงานสร้างยิ่งกว่าเดิมอีกผมจะตื่นเต้นทำไมเนี่ย ไซตามะสามารถหลบไฟได้ ไฟพุ่งตรงไปติดอยู่ที่หมวกของพวกเดียวกัน ทั้ง3คนช่วยกันดับไฟความวุ่นวายมันก็เกิดขึ้น และไฟมันก็ลามท่วมทั้ง3คนจนในที่สุดไซตามะยื่นมือเข้ามาช่วยด้วยการโบกเบาๆและลมมันก็พัดดับไฟสนิท เมื่อมาถึงตอนนี้ผู้ก่อการร้ายก็เริ่มจะท้อแท้เพราะว่าใช้พลังของตัวเองก็ยังไม่สามารถจัดการกับไซตามะได้ท้อใจด้วยพลังที่กระจอกงอกง่อยของตัวเองเปรียบเทียบตัวเองเป็นพวกที่ไร้ค่าเมื่อมองไปที่คนที่มีความสามารถพลังที่แข็งแกร่งศิลปะการต่อสู้ที่สูงความรู้สึกที่ไร้ค่ามันก็เพิ่มมากขึ้นแต่พวกเขาสัญญากันไว้แล้วว่าจะเป็นคนดังคนที่มีความสามารถอันยิ่งใหญ่พวกเขาเลยร่วมและฮึดสู้อีกครั้ง เมื่อถึงตอนนี้ไซตามะก็ถามทั้ง3คนไปว่าไม่อยากจะเป็นฮีโร่เหรอ และด้วยเหตุผลที่ทั้ง3คนมาทดสอบพลังไซตามะนั้นเพราะเป็นแฟนคลับใช่หรือไม่ ส่วนทั้ง3คนก็บอกว่าไม่ จะเป็นแฟนคลับได้ยังไงก็ไซตามะเป็นแค่ฮีโร่กระจอกกระจอกทำให้ไซตามะรู้สึกหัวร้อนขึ้นมาทันที และในช่วงเวลานั้นก็มีมนุษย์ประหลาดปรากฏตัวขึ้นณสวนสาธารณะณเมืองเอ็มจุดที่ไซตามะและ3ผู้ก่อการร้ายกำลังยืนอยู่และไม่นานหลังจากนั้นมนุษย์ประหลาดก็เคลื่อนตัวมาถึงพวกเขา มันคือมนุษย์ประหลาดไส้เดือน มันนั้นโกรธแค้นมนุษย์เพราะว่าก่อนหน้านี้พื้นที่ทั้งหมดเป็นดินแต่มนุษย์ปูด้วยคอนกรีตสร้างท่อและอุโมงค์มากมายใต้ดินคราวนี้มันมาเพื่อสั่งสอนและเอาคืนมนุษย์ ทักษะของมันคือการควบคุมดินและสามารถใช้มันโจมตีใส่ศัตรูได้และการโจมตีก็เริ่มขึ้น ไซตามะสามารถหยุดยั้งได้อย่างง่ายดายแบบชิวๆมนุษย์ประหลาดไส้เดือนเห็นพลังที่แท้จริงของไซตามะสัมผัสได้ทันทีว่าไม่สามารถต่อกรกับไซตามะได้และรีบที่จะหลบหนีไปตั้งหลักก่อนไซตามะเคลื่อนตัวด้วยความรวดเร็วมาอยู่ต่อหน้าของมัน ทางด้านฮีโร่คลาส S อย่างจีนอสที่ได้รับรายงานและมาอย่างพื้นที่สัมผัสได้ถึงพลังอันมหาศาลที่เกิดขึ้นจีนอสมาถึงจุดที่เกิดเหตุและก็เจอกับอาจารย์ไซตามะหลังจากนั้นทั้งสองคนก็พูดคุยกันไซตามะนั้นจัดการกับมนุษย์ประหลาดไปเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้วเมื่อฝุ่นมาจางลงสามผู้ก่อการร้ายก็เห็นไซตามะพูดคุยกับจีนอสอยู่และเห็นร่องรอยการต่อสู้ก็เข้าใจว่าจีนอสเป็นคนจัดการสมแล้วที่เป็นฮีโร่คลาส S จีนอสหันไปเจอผู้ก่อการร้ายทั้ง3คนก็เลยสงสัยว่าพวกนี้เป็นใครไซตามะก็เลยบอกว่าพวกนี้มาทดสอบความสามารถของไซตามะทำให้จีนอสเข้าใจและหงุดหงิดขึ้นมาทันทีว่าทั้ง3คนนั้นมาหาเรื่องอาจารย์ไซตามะใช่ไหมด้วยความกลัวจีนอสทั้ง3คนเลยตอบไปว่าพวกเขาอยากจะเป็นฮีโร่และหลังจากนั้นพวกเขาก็บอกว่าเขาชื่นชอบไซตามะเป็นพิเศษไซตามะก็ดีใจทางด้านจีนอสก็สัมผัสถึงอะไรบางอย่างที่ไม่ดีแล้วเพราะกลัวว่าทั้ง3คนจะกลายเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ไซตามะและมารบกวนอาจารย์ไซตามะนั่นเองจีนอสเลยไล่ทั้ง3คนกลับไป
ちょっと待て。
แต่ไซตามะก็เรียกทั้ง3คนให้หยุดเพราะด้วยความสามารถของทั้ง3คนนั้นไม่สามารถต่อกรกับมนุษย์ประหลาดได้จะต้องข้ามขีดจำกัดให้ได้เสียก่อนเพราะว่าถ้าหากต่อสู้กับมนุษย์ประหลาดแล้วล่ะก็อาจจะเป็นอันตรายก็ได้ไซตามะจะฝึกและผลักดันทั้ง3คนให้มีความสามารถเพื่อจะรับมือกับมนุษย์ประหลาดยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ามีมนุษย์ประหลาดยุงจำนวนมากกำลังมาอย่างน้อยต้องใช้น้ำแข็งในการสร้างโดมเพื่อปกป้องคนในเมืองได้ถ้ามีอุกกาบาตยักษ์ตกลงมาจะต้องใช้พลังไฟดันกลับคืนไปถ้ามีเอเลี่ยนบุกโลกก็ใช้พลังในการจัดการให้มันกลายเป็นสัตว์ซะและไซตามะก็ทิ้งท้ายด้วยคำพูดดีๆบอกว่าจะไม่หยุดจนกว่าจะแข็งแกร่งส่วนทางด้านของจีนอสก็ไม่ลืมที่จะจดคำพูดและคำสอนดีๆของอาจารย์ไซตามะและการฝึกซ้อมมันก็เริ่มขึ้นท่ามกลางความงงของตัวผู้บรรยายเองว่ามันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร และการฝึกมันก็เริ่มหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ การฝึกของไซตามะและแฝงคำพูดดีๆของไซตามะ จีนอสก็ฟังอย่างตั้งใจและก็จดอย่างเดียวเลยครับกับคำสอนของอาจารย์ไซตามะ การฝึกเป็นไปอย่างหนักหน่วงสามผู้ก่อการร้ายหยุดไม่ได้เพราะความกลัว ส่วนทางด้านจีนอสก็หาโอกาสพูดแทรกและไล่พวกเขาไปเพราะกลัวว่าพวกเขาจะกลายเป็นลูกศิษย์ของไซตามะอีก แต่ในช่วงเวลานี้ไซตามะก็ยังไม่หยุดพร้อมที่จะฝึกพวกเขาต่อ ทั้ง3คนนั้นแทบจะสลบไปเลยเพราะร่างกายมันรับไม่ไหวจากการฝึกอันหนักหน่วงเกินขีดจำกัดของมนุษย์ทั่วไปส่วนทางด้านมนุษย์ประหลาดไส้เดือนที่รอดจากหมัดของไซตามะ มันนั้นเจ็บแค้นไซตามะเป็นอันมากพร้อมที่จะกลับมาล้างแค้นไม่ได้แล้ว และในตอนพิเศษภาค 2 ตอนที่ 1 ก็จบแล้วอย่างสมบูรณ์หรือเปล่า ช่างมันเถอะครับเพื่อนๆที่ดูจบในตอนนี้คิดเห็นอย่างไรรู้สึกอย่างไรกับตอนพิเศษตอนนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยสนุกตลกเฮฮาหรือเปล่าตรงนี้ก็มาพูดคุยกันด้วยนะครับใครที่คิดถึงไซตามะตอนนี้ไซตามะมาทั้งตอนเลยทีเดียวน่าให้ผู้คนเห็นทั้งตอนเลยครับเมื่อดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมพูดคุยกันด้วยนะครับถ้าหากไม่รู้จะพูดอะไรก็พิมพ์คำว่าบวกเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและใครที่อยากให้ทำคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมบอกกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้คลิปมันยาวออกมากๆร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆครับ